สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สาวโพสต์ภาพบ้านหลังน้ำท่วมแต่โซฟาไม้แม่ยังอยู่เหมือนเดิม เรียกได้ว่าเห็นภาพนี้แล้วชาวเน็ตหลายคนต่างพร้อมใจกันพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นโซฟาที่มีทุกบ้านไม่ใช่โซฟาสไตล์โมเดิร์นที่วัยรุ่นหลายๆคนอยากได้แต่เป็นโซฟาไม้หรือที่เราเรียกว่าโซฟาแม่เป็นเฟอร์นิเจอร์คู่ใจประจำบ้านหลายๆหลังที่บรรดาเหล่าคุณแม่ต้องซื้อไม่ว่าจะกี่ตัวก็ต้องซื้อติดบ้านเป็นไอเทมที่ขาดไม่ได้ทุกครัวเรือนซึ่งเราก็เคยถามคุณแม่ซื้อมาทำไมแต่ก็ได้รับคำตอบด้วยเหตุผลที่ว่าซื้อติดบ้านไว้มันคงทนและสวยงามและตอนนี้ใครหลายๆคนก็คงจะได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเหมือนกันแต่บางพื้นที่ก็เริ่มสถานการณ์ดีขึ้นหลังน้ำลดแต่สิ่งที่ตามมาคือการเก็บกวาดข้าวของและทำความสะอาดแต่สิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ได้ว่าทรัพย์สินของแม่ที่เคยซื้อมาเก็บไว้นั้นยังคงอยู่ในสภาพเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเมื่อได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งที่ใช้ชื่อว่า Supaporn Chaimeerang ได้แชร์ภาพบ้านของตัวเองที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเธอได้โพสต์ภาพนี้ลงในกลุ่มคนดีไซน์เป็นภาพถ่ายบ้านของเธอหลังจากที่น้ำลดลงข้าวของกระจายไปหมดทุกอย่างเต็มไปด้วยโคลนโดยในภาพเราจะได้เห็นบ้านของเธอก่อนและหลังทำความสะอาดเสร็จแต่ที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือโซฟาคุณแม่ที่น้ำท่วมไม่สามารถทำอะไรได้เลยจริงๆแม้ว่าจะแช่อยู่ในน้ำเป็นเวลานานแต่ก็คงเหมือนเดิมอะไรก็ไม่สามารถทำให้โซฟาแม่ตัวนี้เปลี่ยนไปหลังจากที่เรื่องราวนี้ได้ถูกแชร์บนโลกออนไลน์ต่างก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์และแชร์เรื่องราวนี้ออกไปจนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโซฟาตัวนี้คือของรักของแม่แสดงให้เห็นแล้วว่าโซฟาตัวนี้ถึงแม้จะเป็นแค่โซฟาไม้ที่อยู่ทนทุกสภาพอากาศมันบ่งบอกแล้วว่าอะไรก็ไม่สามารถทำอะไรมันได้เลยจริงๆท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ